ก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปวันนี้พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น TP7 เพจนี้พี่ผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทแนะนำเพจนี้เลยพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
ร้าน Listman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม RoV เพียงใช้แค่ Open ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ listmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ @listmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Listman Shop No 1เรื่องเติมเกมถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Listman Shop เติมเกมราคาถูก
โอเค ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะก็ใครเข้ามาแล้วนะทุกคนนะไม่ขออะไรมากจริงๆนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กันเยอะๆเนาะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมคนนี้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ผมมีอัปเดตอยู่ 2 อย่างนั่นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนถามหากันมากที่สุดนะครับส่วนวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการรับตรงนี้แบบ 100%นะครับว่ามันรับยังไงแลกโค้ดหรือเปล่ารับได้กี่กล่อง รับได้กี่อันอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับและวันนี้นะครับผมนะก็จะมีกิจกรรมอันนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการแข่งขันนะครับ
คัญที่ทำให้เบคอนไทม์คว้าแชมป์
APL 2023นั่นเองนะครับที่มีการจัดแข่งขึ้น
APL 2022และแชมป์ ROV Pro League อีกหลายสมัย
อยู่นั่นเองนะครับผมนะก็
และล่าสุดก็ยังได้รับรางวัล FMVP ของ RPL
สำหรับตรงนี้นะครับเรานะครับสามารถรับกล่องนะครับลุ้น skin ระดับ legend นะครับถ้าเกิดเดาไม่ผิดนะ
2023 Summer อีกด้วย อัลมอนพีมีสไตล์การเล่นที่หลากหลายและคาดเดาได้ยาก
ได้ทุกคนยกเซิร์ฟนะครับวันละ 1 กล่องเลยนั่นเองนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดใครดวงดีเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ skin ระดับ legend เลยนั่นเองนะครับผมนะก็รับง่ายๆนะทุกคนนะเพียงแค่ดูนะครับหรือว่าเข้ามาที่หน้าตัวนี้ทุกคนนะครบ 1 นาทีเท่านั้นนะครับ
แน่นอนว่าเขาสามารถเล่นฮีโร่ได้เยอะมากทั้ง fighter assassin หรือแม้แต่แทง นอกจากเล่นฮีโร่ได้หลากหลายอัลมอนพีมักจะหาทางกดดัน จบเกมได้อย่างเหนือชั้น ด้วยสไตล์การเล่นแบบนักแข่ง RPL ที่ดุดันและโดดเด่น
กล่องตัวนี้ทุกคนนะมันจะเปิดนะครับเนี่ยแล้วมันจะได้กล่องแบบนี้เข้ามานั่นเองนะครับแต่ตอนนี้มันก็จะเป็นภารกิจต่างๆเนาะว่า5 นาทีนะได้ 25 เหรียญ 10 นาทีได้ 35 20 นาทีได้ 50นั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง
อัลมอนพีเขาได้รับการขนานนามว่าผู้เล่นแชมป์ที่แท้จริงด้วยการครองสถิติอันดับหนึ่งทั้งคะแนน MVP และ KDA และยังเป็นผู้เล่นที่หาเงินต่อนาทีสูงสุดเมื่อเทียบกับผู้เล่น jungle คนอื่นๆ
กล่องลุ้น skin นะครับพอเรากดรับเสร็จนะทุกคนนะเราก็กดมาที่ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับนี่ทุกคนนะอีเวนต์มาแล้วนะครับเป็นรางวัลนะครับมันจะเป็นกล่อง APL 2023 Premium Box เลยนั่นเองนะครับกล่องนี้นะครับเปิดเพื่อลุ้นรับนะครับตาอัญเชิญ skin นะครับเรื่องรับ skin ถาวรได้นะทุกคนนะก็น่าจะเป็น skin ของระดับ legend นั่นเองนะครับนี่นะครับผมนะมี skin กาเล็กซี่นะครับของมูลาดนะครับผมแล้วก็มี skin ของไอเลนดอนนะครับเอาง่ายๆก็คือกล่องนี้ทุกคนนะมันจะเป็นลุ้น skin ระดับ legend ทั้งหมดเลยนะทุกคนนะก็มีด้วยกันทั้งหมดน่าจะ 5 skin นะทุกคนนะก็จะมีแบบอลิสนะครับผมนะมีวอลคาร์นะครับมีอเลสเตอร์มี มูลาดนะครับผมแล้วก็มีเอเลนดอนนั่นเองนะครับแต่ก่อนนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันเปิดเพื่อลุ้นรับเท่านั้นนะครับผมนะก็ตรงนี้สามารถไปลองลุ้นได้นะครับในแต่ละวันนะครับผมเราจะได้ฟรีทุกคนทุกวันนะครับคนละ1กล่องนี่นะครับอย่างเช่นเนี่ยผมได้ลูกแก้วก็ไม่เสียหายเพราะเป็นกล่องฟรีดูแค่1นาทีเท่านั้นนะครับก็ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี skin เนี่ยและอยากจะไปลองลุ้นเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับหรือว่าทุกคนจะเก็บสะสมกล่องไว้ก็ได้นะทุกคนนะแล้วยังไม่ต้องเปิดเนาะแล้วก็ไปเปิดทีเดียวนะครับช่วงท้ายการแข่งขันก็ได้นะทุกคนนะเพราะว่ายังไงมันได้วันละ1กล่องอยู่แล้วนะครับเราแค่กดรับเข้าไปอยู่ในคลังนะครับแล้วเราก็ค่อยมาเปิดทีเดียวตอนที่แบบเราเก็บสะสมแบบกล่องไว้เยอะๆแล้วนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะครับใครลองเปิดไปแล้วนะครับได้ skin อะไรกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์นะครับผมบอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนถามหากันมากที่สุดนะครับก็คือกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับ ROV Day นะครับเปิดบันทึกยังไงนะครับรับแบบไหนนะครับได้กี่ skin อะไรแบบนี้นะครับกิจกรรมมาเมื่อไหร่อะไรนั่นเองนะครับผมนะโอเคถ้างั้นไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพจของ Garena ROV Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนี่นะครับเจมเพิ่งจะโพสต์มาเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับฉลอง ROV Day ซองนี้มีของแจกนะครับ7กรกฎาคมนี้เพียงเข้าเกมนะครับแล้ว กดเปิดบันทึกนะครับในหน้ากิจกรรมรับของรางวัลทันทีนะครับผมนะก็คือมันจะเป็นกิจกรรมที่เปิดบันทึกนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ข้อมูลต่างๆนะครับในการเล่นตลอด1ปีที่ผ่านมานะครับจากปีที่แล้วจนถึงปีนี้ทุกคนนะเราว่าผมคิดว่าน่าจะลงประมาณแบบเราเล่นไปกี่ตาชนะไปกี่ตาแพ้ไปกี่ตา MVP ไปเท่าไหร่ MVP ชนะเท่าไหร่ MVP แพ้เท่าไหร่เล่นฮีโร่ตัวไหนมากที่สุดแล้วก็อะไรแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะแบบเป็นเนื้อเรื่องของเรา ในซีซั่นนั้นนะครับหรือว่าใน1ปีนั้นนั่นเองนะครับผมนะก็คือตัวเนี้ยมันคล้ายๆกับปีที่แล้วเลยนะครับแค่เปิดบันทึกอะเราได้ skin ทันทีเลยนะครับแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าจะมีหลากหลายนะครับผมนะมีทั้งฮีโร่นะครับ skin ระดับ limited เขียวส้มม่วงแล้วก็ skin สูงสุดเนี่ยจะเป็น skin ระดับ legend นั่นเองนะครับผมนะก็นี่นะครับจากฮีโร่ ถาวร skin สูงสุดระดับ legend ไปเลยนะครับผมง่ายสุดๆนะครับกิจกรรมนะครับมีทั้งหมดตั้งแต่วันที่7นะครับถึงวันที่13นะครับคำถามต่อมานะครับก็คือทุกคนถามว่าเอ้ยได้ทุกวันไหม login ได้ทุกวันไหมนะครับผมคิดว่านะครับกิจกรรมนี้นะครับน่าจะแจกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับผมนะก็คือสมมติว่าทุกคนพรุ่งนี้กิจกรรมเข้าเรานะครับผมนะก็จะได้แค่วันพรุ่งนี้วันเดียวนะครับหรือว่าใครที่แบบยังไม่อยากจะรับวันพรุ่งนี้กิจกรรมนะครับก็จะมีถึงวันที่13นั่นเองนะครับก็สามารถรับได้ช้าสุดนะครับก็คือวันที่13กรกฎาคมนั่นเองนะครับแต่ผมคิดว่าพรุ่งนี้กิจกรรมเข้าแล้วนะครับก็น่าจะรับกันแทบยกเซิร์ฟเลยนะครับถ้าเกิดบางคนที่ไม่ลืมนะแล้วพบกับกิจกรรมอีกมากมายนะครับอย่าลืมเข้าเกมเด็ดขาดนะแสดงว่า กิจกรรมเปิดซองมีของแจกตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนี้อีกนะครับและแน่นอนนะครับกิจกรรมอื่นๆที่มากมายนี้อีก ก็น่าจะมีกิจกรรมแลกโค้ดแลกลิงก์แน่นอนนั่นเองนะครับน่าจะมีของแจกอีกเยอะแยะมากมายนะทุกคนนะทุกคนที่แบบเอ้ยแบบเอ้ยทำไมปีนี้ของแจกน้อยจังผมคิดว่ายังมีอีกนะครับและที่สำคัญนะครับตอนเนี้ยมีหลุดนะครับเป็น 2 สกินของทีม ROV Day ตรงนี้มาแจกถึง 2 สกินนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่มั่นใจนั่นเองนะครับเดี๋ยวรอมีข้อมูลหลุดมากกว่านี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะว่าเออเป็น 2 สกินตัวไหนนะครับจะมีสกิน 1 สกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์ส่วนอีก 1 สกินเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับแต่เอาเป็นว่าซองนี้มีของแจกนะครับกิจกรรมนะครับทุกคนเห็นแล้วนะครับพบกับกิจกรรมนะครับผมนะเริ่มต้นวันพรุ่งนี้นะครับเริ่มตอนเที่ยงตรงนั่นเองนะครับผมนะเราก็จะสามารถเข้าหน้ากิจกรรมตรงนี้ได้แล้วเราก็เปิดบันทึกและรับของรางวัลฟรีได้นั่นเองนะครับสกินที่เจมขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นสกินระดับ legend ทั้งหมดแต่ที่จริงมันมีสกินมากกว่านี้นะครับแต่ผมจะพาไปดูเนาะตามที่เจมบอกนั่นเองนะครับผมนะนี่สกินก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมนะลองดูเพิ่มเติมได้นะครับมีฮีโร่กว่า 15 ตัวนะครับก็จะเป็นฮีโร่ตามนี้นะครับแล้วก็มีสกินระดับ legend นะครับผมแล้วก็มีสกิน limited ทุกระดับนะครับผมนะก็จะมีตั้งแต่เขียวม่วง แล้วก็ส้มนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีทั้งหมดตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะลองลุ้นนะครับอยากได้สกินระดับไหนนะครับผมนะก็ลองสามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับแต่ผมคิดว่านะกิจกรรมนี้นะครับน่าจะไม่สามารถเลือกรับได้นะทุกคนนะน่าจะเป็นรูปแบบสุ่มนั่นเองนะครับนะซึ่งใครที่แบบมีสกินเยอะแล้วเนี่ยก็อาจจะได้ของดีหน่อยเนาะเพราะอย่างน้อยก็อาจจะไม่ค่อยได้สกินต่ำๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครดวงเดียวเนี่ยก็อาจจะได้สกินระดับสูงก็คือระดับ legend นั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับเดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ดูอีกทีนึงเนาะสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะเออมันกดรับยังไงเผื่อมันมี bug กิจกรรมเข้าไม่ได้ ค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็คือกดรับเปิดบันทึกปุ๊บรับสกินฟรีทันทีไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเหมือนอารมณ์เหมือนเรา login อะกด login ปุ๊บเราก็ได้ของรางวัลเลยแค่นั้นเองนะทุกคนนะสำหรับกิจกรรมนี้ไม่มีอะไรยากเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการนำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.